ชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน เป็นราศีที่มีพลังแห่งความมั่นคง และความอดทนสูงที่สุดคนหนึ่งในจักรราศี คุณไม่ชอบความรีบร้อน ไม่เอาอารมณ์ชั่ววูบ และเลือกเดินช้า แต่มั่นใจในทุกย่างก้าว คุณให้คุณค่ากับสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ งาน หรือเป้าหมายชีวิต คุณไม่เปลี่ยนใจง่าย และมักจะอยู่กับสิ่งที่รักได้นานจนถึงที่สุด ความสุขของคุณอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ความเรียบง่าย และความสงบ บางครั้งคุณอาจดูดื้อหรือยึดติด แต่แท้จริงแล้ว นั่นคือเพราะคุณต้องการความชัดเจนและปลอดภัย เมื่อคุณมั่นใจในสิ่งใด คุณจะไม่ปล่อยมือจากมันโดยง่าย ใครที่ได้คุณเป็นเพื่อน หรือคู่ชีวิต จะได้รับความซื่อสัตย์และมั่นคงอย่างที่สุด ความรักของราศีพฤษภ ไม่ใช่ความรักที่หวือหวาในช่วงแรก แต่เป็นความรักที่อบอุ่น มั่นคง และยั่งยืน เมื่อคุณรักใคร คุณจะให้หัวใจไปทั้งดวง รักแบบมีรากลึกลงดิน ไม่ผันผวนตามอารมณ์ คุณไม่ชอบความไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน ความรักที่ดีสำหรับคุณ คือรักที่ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ ไม่ต้องพิสูจน์ตัวตนมากมาย แต่รับรู้ถึงความรักจากการกระทำที่มั่นคงทุกวัน แม้คุณอาจไม่ได้โรแมนติกที่สุด แต่คุณคือคนที่อยู่เคียงข้างในวันที่ล้ม และยังจับมือไว้ แม้วันที่หมดไฟ ใครที่เข้าใจคุณ จะรู้ว่าความรักของคุณมีพลัง และมีค่ามากกว่าคำพูดหวานใดๆ